ดาวฤกษ์คือวัตถุบนท้องฟ้าที่เป็นก้อนพลาสมาสว่างขนาดใหญ่ที่คงอยู่ได้ด้วยแรงโน้มถ่วง ดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุดคือดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักของโลก เราสามารถมองเห็นดาวฤกษ์อื่นๆได้บนท้องฟ้ายามราตรี หากไม่มีแสงจากดวงอาทิตย์บดบัง ในประวัติศาสตร์ ดาวฤกษ์ที่โดดเด่นที่สุดทรงกลมบนท้องฟ้าจะถูกจัดเข้าด้วยกันเป็นกลุ่มดาว และดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดจะได้รับการแต่งตั้งหรือตั้งชื่อเฉพาะ นักดาราศาสตร์ได้จัดทำบัญชีรายชื่อดาวฤกษ์เพิ่มขึ้นมากมาย เพื่อใช้เป็นมาตรฐานในการตั้งชื่อดาวฤกษ์ ตลอดอายุขัยส่วนใหญ่ของดาวฤกษ์ มันจะเปล่งแสงได้เนื่องจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่แกนของดาว ซึ่งจะปลดปล่อยพลังงานจากภายในของดาว จากนั้นจะแผ่รังสีออกไปสู่อวกาศ ธาตุเคมีเกือบทั้งหมดซึ่งเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ และหนักกว่าฮีเลียม มีกำเนิดมาจากดาวฤกษ์โดยทั้งสิ้น โดยอาจจะเกิดจากการสังเคราะห์นิวเคลียสของดาวฤกษ์ระหว่างที่ดาวยังมีชีวิตอยู่ หรือเกิดจากการสังเคราะห์นิวเคลียสของซูเปอร์โนวาหลังจากที่ดาวฤกษ์เกิดการระเบิดหลังสิ้นสุดอายุขัย นักดาราศาสตร์สามารถระบุขนาดของมวล อายุ และส่วนประกอบทางเคมี คุณสมบัติของดาวฤกษ์อีกหลายประการได้จากการสังเกตสเปกตรัม ความสว่าง และการเคลื่อนที่ในอวกาศ มวลรวมของดาวฤกษ์เป็นตัวกำเนิดหลักในลำดับวิวัฒนาการและชะตากรรมในบั้นปลายของดาวฤกษ์ ส่วนคุณสมบัติอื่นของดาวฤกษ์นั้นเช่น เส้นผ่านศูนย์กลาง การหมุน การเคลื่อนที่ และอุณหภูมิ ถูกกำหนดจากประวัติวิวัฒนาการของมัน แผนภาพคู่ลำดับระหว่างอุณหภูมิกับความสว่างของดาวฤกษ์จำนวนมากที่รู้จักกันในชื่อของ เอช อาร์ Diagram ช่วยทำให้สามารถระบุอายุและรูปร่างวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ได้ ดาวฤกษ์ถือกำเนิดขึ้นจากเมฆโมเลกุลที่ยุบตัวโดยไฮโดรเจนเป็นส่วนประกอบหลัก รวมไปถึงฮีเลียมและธาตุอื่นๆที่หนักกว่าจำนวนหนึ่ง เมื่อแก่นของดาวฤกษ์มีความหนาแน่นมากเพียงพอ ไฮโดรเจนบางส่วนจะถูกเปลี่ยนเป็นฮีเลียมผ่านกระบวนการนิวเคลียร์ฟิวชันอย่างต่อเนื่อง ส่วนภายในที่เหลือของดาวฤกษ์จะนำพลังงานออกจากแก่นผ่านทางกระบวนการแผ่รังสีและการพาความร้อนประกอบกัน ความดันภายในของดาวฤกษ์ป้องกันมิให้มันยุบตัวไปจากแรงโน้มถ่วงของมันเอง เมื่อเชื้อเพลิงไฮโดรเจนที่แก่นของดาวหมด ดาวฤกษ์ที่มีมวลอย่างน้อย ศูนย์จุดสี่ เท่าของดวงอาทิตย์จะพองตัวออกจนกลายเป็นดาวยักษ์แดง ซึ่งในกรณีนี้ ดาวเหล่านี้จะหลอมธาตุที่หนักกว่าที่แก่น หรือในเปลือกกรอบของแก่นดาว จากนั้นดาวยักษ์แดงจะวิวัฒนาการไปสู่รูปแบบเสื่อม มีการรีไซเคิลบางส่วนของสสารไปสู่สสารระหว่างดาว สสารเหล่านี้จะก่อให้เกิดดาวฤกษ์รุ่นใหม่ ซึ่งมีอัตราส่วนของธาตุหนักที่สูงกว่า ระบบดาวคู่ หรือระบบดาวหลายดวง ประกอบด้วยดาวฤกษ์สองดวง หรือมากกว่านั้น ซึ่งยึดเหนี่ยวกันด้วยแรงโน้มถ่วง และส่วนใหญ่มักจะโคจรรอบวงโคจรที่เสถียร เมื่อดาวฤกษ์ในระบบดังกล่าวสองดวงมีวงโคจรใกล้กันมากเกินไป ปฏิกิริยาแรงโน้มถ่วงระหว่างดาวฤกษ์อาจส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อวิวัฒนาการของพวกเราให้เกิดประโยชน์นำมาซึ่งการปฏิสัมพันธ์ในเซลล์ร่างกาย ดาวฤกษ์สามารถรวมตัวเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในโครงสร้างขนาดใหญ่ที่ยึดเหนี่ยวกันด้วยแรงโน้มถ่วง เช่นกระจุกดาวหรือดาราจักรได้ ดาวฤกษ์มีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออารยธรรมต่างๆ ทั่วโลกมานับแต่อดีตกาล โดยเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมทางศาสนา เป็นองค์ประกอบสำคัญในศาสตร์ของการเดินเรือ รวมไปถึงการกำหนดทิศทาง นักดาราศาสตร์ยุคโบราณส่วนใหญ่เชื่อว่าดาวฤกษ์อยู่นิ่งกับที่บนทรงกลมสวรรค์ และไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ จากความเชื่อนี้ทำให้นักดาราศาสตร์จัดกลุ่มดาวฤกษ์เข้าด้วยกันว่าเป็นกลุ่มดาวต่างๆ และใช้กลุ่มดาวเหล่านี้ในการตรวจติดตามการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ รวมถึงเส้นทางการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ ตำแหน่งการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์เมื่อเทียบกับกลุ่มดาวฤกษ์ที่อยู่เบื้องหลังและเส้นขอบฟ้านำมาใช้ในการกำหนดปฏิทินสุริยคติ ซึ่งสามารถใช้เพื่อกำหนดกิจวัตรในทางการเกษตรได้ ปฏิทินแกรอเรียนซึ่งใช้ในอยู่แพร่หลายในโลกปัจจุบัน จัดเป็นปฏิทินสุริยคติที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของมุมมองแกนหมุนของโลก โดยเทียบกับดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้ที่สุดคือดวงอาทิตย์ แผนที่ดาวอันแม่นยำที่เก่าแก่ที่สุด ปรากฏขึ้นในสมัยอียิปต์โบราณ เมื่อราว หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล นักดาราศาสตร์บาบิโลนแห่งเมโสโปเตเมีย ได้รวบรวมบัญชีรายชื่อดาวฤกษ์ที่เก่าแก่ที่สุดที่เคยรู้จักขึ้นในช่วงปลายคริสต์ ขึ้นในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่สองก่อนคริสตกาล ระหว่างสมัยคัสไซส์ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปีก่อนคริสตกาล แผนที่ดาวฉบับแรกในดาราศาสตร์กรีกสร้างขึ้นโดยอาริสทิรัสเมื่อราว สามร้อย ปีก่อนคริสตกาล อย่างไรก็ตามดาวฤกษ์บนท้องฟ้าที่เราสามารถมองเห็นได้ในช่วงกลางคืนยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของดาวฤกษ์ทั้งหมดในจักรวาลหรือในกาแล็กซีเราด้วยซ้ำ ดังนั้นแล้วในอวกาศสามารถมีดาวฤกษ์เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และนอกเหนือจากดาวฤกษ์แล้วยังมีดาวเคราะห์ที่เป็นบริวารของดาวฤกษ์ในทุกๆดวงไป ดังนั้นมันมีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดาวเคราะห์ดวงใดดวงหนึ่งพร้อมโคจรรอบดาวฤกษ์ดวงใดดวงหนึ่งอยู่ณจุดไหนจุดหนึ่งของจักรวาล หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพวกคุณไม่มากก็น้อย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับ วันนี้ดาวลูกเป็ดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ